พูดจริงๆอะนะว่าแอบหวังอยู่นิดๆว่าดูในแง่ของกฎหมายเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยนะ
อืม
มันจะต้องยกฟ้องอย่างเดียวอะแต่ว่าไอ้ลึกๆเนี่ยก็ อด ไม่ไว้ใจไม่ได้นะฮะ
อืม
ครับ
เพราะว่านึกถึงอุดมการณ์ว่าอุดมการณ์นี่พูดถึงฝ่ายเผด็จการนะเขาต้องการมากๆเลยจำได้เลยว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวที่ออกมาพูดว่าจะแช่แข็งประเทศไทย
อ่าอ๋อจำได้ครับ
สิบปีแล้วในที่สุดเขาก็ทำได้นะ
ฮะ
เออเพราะว่าเขามั่นคงในอุดมการณ์ของเขามาก
อุดมการณ์ในการจะแช่แข็งประเทศไทย
หมายถึงฝ่าย ฝ่ายฝ่ายตรงกันข้ามอ่ะเออเขาก็ทำได้สำเร็จอ่ะ
ครับ เมื่อวานนี้ถือว่าสำเร็จใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมฮะ เมื่อวานเนี่ยเป็นการดิ้นครั้งสุดท้ายเหมือนอย่างเขาเรียกอะไรเปลวเทียนก่อนที่จะดับอ่ะพอมันจนจนจะจนจนจนจะดับแล้วนานาคือคือมันมันจะสุดแล้วอ่ะมันก็ดังเปาะขึ้นมาแล้วก็สว่างวาบขึ้นมาแล้วก็คงจะเป็นครั้งสุดท้ายแหละเพราะว่าทางฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยก็มั่นคงอุดมการณ์มากๆยังไงยังไงก็คงได้นะแล้วปีนี้ปีสุดท้ายนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีสุดท้ายของรุ่น Baby Boomer
อืม
อืม
ที่จะอยู่ในอำนาจทาง ราชการนะมันก็จวนจวนมันก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะจะพูดให้มั่นใจว่ายังไงยังไงประชาธิปไตยก็จะต้อง สมบูรณ์แน่ๆในอนาคตซึ่งมันก็คงจะคงจะไม่นานหรอก
อืม